กดยังพี่น้อง พี่น้องมาพี่น้องยำไส้ตัน ตำบักหุ่ง อันตำสายบัว อันเดะยำถั่วพลู ไส้เกิ่ง อันปลาทู ปลาทู ปลาทูแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาทูตัวละ 60 บาท ตัวซ้ำมันเด็กน้อยนี่ ตัวบักใหญ่แล้วยายเพ็ญเอาปลาทูให้เขาเบิ่นดูหน่อยนะ อันมื้อนี้ ปลาทู มีแขกรับเชิญ สาวสวย แห่งสกินเทส
ไหน
เต้ากินพี่น้อง ผัก ผัก ผัก
ไม่ใช่กูขับกูกินไม่ได้
ผักขาบ่ ผู้ใดเอาผักขาบ่
ยำไส้ตัน
ยำไส้ตัน
กรอบ
ๆ ตันๆ เลย ขาดอย่างเดียว มื้อนี้ขาดอย่างเดียว ขาดน้ำ ขาดอีหลี
ขาดน้ำปานะ
ไปเฮ็ดบุญมามื้อนี้ ไปไหว้พระมา ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกา 40 นาที แลงนี้ไปเฮ็ดงาน เวรดึกในรอบกี่ปีวะ เวรดึกในรอบเดือนจักเดือนเนี่ย ผักขา ตำบักหุ่งบ่เผ็ดดอก บักพริกมันสีนี่ซื่อๆ
ใส่เป็นกรอบ เป็นปูร่า
ผักกูดลวก ผักกูดลวก ผักกูดหวาน พี่น้องเขาเจ้าซีด ผู้ภาพ ผู้ภาพ
ถ้าเป็นจะซีดวะ บ่เผ็ด บ่เผ็ด
ไม่เผ็ดจริงๆ กระดาษทิชชู่ด้วย ตรงไหนนะ อุตส่าห์นั่งกินแต่พื้นเลยมัน
ขอบคุณ ขอบคุณ
อันที่เฮ็ดอยู่หน้าผากเหลื่อมมาๆ มือๆ ก็บ่แม่นหยังดอก ก็เจิมมา
ไปลงของ
ขอน้ำแข็งนะ อันผู้อันเฮ็ดขี้โตก็เฮ็ดไปเด้อ มือขาดจกไปดอกอะไรเฮ้ย
โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย เบิ่งเขาลืมใส่ผักอันนี้เขาตำบักหุ่ง
บ้านอยู่มันเป็น
มันเป็นบ่หอมอะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
พี่ดิวขยับมานี่ดิ ขยับมานี่ อย่ามา
ถึงบ่
มาจวดๆ ข้างหลังกับพวกอึกกึ่งนี่ดอก
ขอปลาทูเนี่ย
เอาประตูเนี่ย
ขอปลาทูมาโซ่ให้เพิ่นมึงเลย
โซ่เลยจ้ะ
โซ่ไก่โซ่บาทเนี่ย
60
มึงเลยปลาทูตัวไงตัวละ60
เอาใส่หม้ออบเอาใส่หม้ออบ
แต่ว่า ขี่มันเสียวะ
แซ่บ
มันยังเพ่นกินขี่มันหมดแล้ว
อย่าไปกินขี้ฉันนะ
มันสิเหลือหยังกินในขี่ไว้แล้วเนี่ย
จำเขา
นี่ไหม ปลาทูจำหน้าไปแล้ว พี่โจนคุณกินที่โตแล้วคุณ แบ่งทอดไข่ให้หมูมันกินน้ำลูก
ยิ้มเบิ่งมาเจ้า
แบ่งทอดไข่ให้พี่เบ้นกินน้ำนะ
ซิมสื่อๆขอซิมคำหนึ่ง
ใช่รสดีปะ
โอ้แล้วใส่บ่ได้
เอามาให้พี่ติ๋งกินน้ำ
แซ่บเลยว่ะก็จำไข่เขาเนี่ย
ให้พี่ติ๋งกินน้ำดูน้อยหนึ่ง
ซิมมา
บอก
เอาตักมาเส้นนี้จังหน่อยนะ
เอาตะไคร้เจียวนะลูกน้อยหนึ่ง
ตักมาเส้นนี้จังหน่อยนะ
พี่น้องไข่เจียวคีโต น้อยหนึ่งเนาะ
เออพอพอพอ
บอกน้อยเนาะ
มียำถั่วพู
บอกน้อยหนึ่ง
กุ้งเน้นๆ
หนูเอาผักกันอย่างบ่ลูกผักขาบ่
สลัด
เอาสลัด
เอากินผักสลัดได้
เขากินคีโตพี่น้องเอ้ย ไปพี่เบน หมักมะละ ไม่ใช่สีแล้วกิน บักทั่วผู้
ลองซิมมึงเลยสิ
บักทั่วผู้
เออขอซิมมะละเนี่ยฉันอยากรู้สึกว่าเป็นยังไง
แล้วค่อยเลือกหน่วยให้ทีมันบ่อน
อ่อนๆ
เอาในมันออกความเด้อกัดเอาเม็ดมันออกความเด้อนะ
ต้องเอามีดมาปาดในมันออก
อืม อืมแซ่บอยู่ได้อคีโตก็ได้คือทอดไข่บ้านเขานี่
มันกระทอดไข่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ ได้ว่า
อืม
อันลาบมันเดลาบมันเป็นยังไง
ลาบหมูเหรอ ให้เพิ่นกินน้ำ
ลาบอีหยัง
ลาบหมู
ล้างหมดเลย
ถ้าซื้อ
นุ่งมีเสื้อเบอร์อันนี้จะบ่ลูก
ใส่บ่ได้
จะได้เบิด
มันสิเกิน
พี่น้องพักเบามวนมือแรกนี่กะหอม บรรยากาศในการกินข้าวพี่น้องเอ้ย ทั้งหลังกัน ที่ห้องเซิงโอ้ยพ่อแม่เตียงนอน พักขา บ่ปากบ่เบาดิ
ก็หิวอยู่
แล้วหิว คุณผู้หนึ่ง
ปลาทูมันอร่อย
อืม
มันไม่จืดมันยายขนาด
เดี๋ยวกินขี้มันนะ
ไอ้ขี่อยู่นี่เฉยของกินไปแล้ว
แถวท้องฉันอะ
คุณกินผักอันนี้ยัง
ปลาทูกับหมก
หวานนิดนึง
เอาลงไว้
เห็ดกันกลางไว้บ่ให้ มันน้ำทะเลมันไหลไปหากัน กุ้ง ตำสายบัว
อยากกินกี้มันนะ
พี่น้องเบิ่งหัวมัน หัวปลาทู หนูกินปลาทูได้ไหมลูก
มันเป็นปลามันไม่ได้เหรอ
ได้
ป้า คมดีแท้
สุดยอด
น้ำซ่าน้ำซ่า
ไม่กล้ากิน ท่านหมอลินฟ้าบ่
ลิ้นฟ้าแซ่บกว่า
เนื้อสู่เขา
เอา
บักลิ้นฟ้าพวกนั้นเคยกินมา
ลิ้นฟ้าแซ่บ
เมื่อนั้นผู้ใดลักของฉันไปใส่บู บ่เอามาให้ฉันอีกแล้ว ซื้อเมื่อนั้นบ่ขมเจ๊เพ่น ฝักละ 20 บาท หัวปลาทู ขอลักหัวปลาทูแล้วมากิน มันอร่อยนี่กี่ หัวปลาทูบักใหญ่นะ
เออ แต่ว่ามันแซ่บนะ มันแบบมันไม่ได้จืดอ่ะ เยอะขี่ค่ะนะ
มันนัวดิ ปลาทูแซ่บ ตัวละ 60 บาท ถืกคือหยัง <coughs> ได้หนึ่งอันทอดแล้ว เขาซื้อกินตัวละ 80 เนาะ
อันอยู่ตลาดเขาไปซื้อมา มันจืดกว่านี้
80 นี่ตัวหนึ่งทำเด้อ ตัว 2 ขีดเนาะ 2 ขีด ลูกกิน
อะไรอีกไหม
กินติดมันได้อยู่บ่
เมื่อยแม่ ยังบ่ไหวแล้ว
มะระขี้นก แซ่บ
เมื่อยกรามค่ะ บอกเลยเมื่อยกราม
เบิ่ง สิสอนภาษาผู้ไทยบ้านของแซงเด้อ อันนี้เขา อันภาษาลาวเขาเอิ้นถั่วพูแม่นบ่ บ้านข่อยก็เอิ้นถั่วพู แต่ว่าสำเนียงบ่คือกัน บ้านข่อยสิเอิ้นว่า มะโทผู ภาคกลางสิเอิ้นถั่วพู บ้านข่อยสิเอิ้นมะโทผู มะโทผู
จานให้เพิ่นมึงนะ
อันนี้ภาคกลางเขาเอิ้นมะแข้ง เอ้ย ภาคกลางเขาเอิ้นมะแข้งนะ
มะเขือพวง
ภาคไอ้
เอาแม่
ภาคกลางเอิ้น